แค่นั้นเลย โผล่แล้วโผล่แล้วมาแล้วหนึ่งแต้ม นี่ครับ เขียดจั๊มจัดให้ โอ้ยลม ลมแรงมากครับวันนี้ เข้าริมก่อน อุ้ย ยังมา
ชี้เป้า
ผลที่เผา ถ่ายอยู่วะเนี่ย
ถ่ายไหม
น่าจะถ่ายโอ้เต็มคำเลย นี่ครับ โอ้โหเต็มหน้าเลย กัดเขียดจั๊มนะครับผมก็ตรงนี้มันเป็นช่องแบบนี้ครับปลามันจะเข้าไปซุกอยู่ตามช่องนะครับแล้วก็ตีใส่เข้าไปแล้วก็ลากออกมานะครับตามออกมากัดครับผม เป็นเรื่องครับได้เรื่องครับ นะครับ แต้ม2นะครับก็ช่วงนี้ประมาณ 11 โมงเที่ยงแล้วเพิ่งได้แต้มที่2ครับปลากัดยากมากครับเพราะว่า เราตีไม่ตรงปลานะครับอาจจะตีไม่ตรงปลาเพราะว่าลมมันแรงมาก ตีไปเนี่ยบางทีปลามันก็ไม่เห็นเหยื่อนะครับนอกจากแบบมันอยู่ใกล้จริงๆนะครับ เป็นแต้มที่2นะครับสำหรับวันนี้ เหยื่อเขียดจั๊มตัวเดิมครับผมกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตูม โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อ ก็อาจจะต้องใช้เป็นเหยื่อตัวนี้นะครับเพราะว่า ลมมันแรงนะครับถ้าใช้เหยื่อที่มัน action เบาๆบางทีปลามันจะไม่ค่อยเห็นเหยื่อเรานะครับเราก็ต้องอาศัยแบบว่า ทำให้ปลามันเห็นเหยื่อเรานะครับไม่งั้นมันก็ไม่กัดนะครับผม <laughs> ก็ ใช้ action และเสียงนะครับเรียกออกมา ได้ผล1แต้ม โอเคเดี๋ยวลุยต่อครับผม